นี่ไง ท้าแล้วต้องออกนี่ไง
ใครอะ
เฮ้ยแดงๆอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้ว
เฮ้ยนั่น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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยแล้ว คุณใครอะ
อะไรวะ
เฮ้ยมันเป็นแล้ว
อะไรเยอะอุ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยไม่อยาก เฮ้ยทุกคนเฮ้ย
เฮ้ยอยู่ข้างนอกได้ไงวะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมีมีตามีตาเฮ้ย นี่คือล่าพิสูจน์เซอร์เวย์ครับ มันอยู่ในบ้านร้าง นี่คือชื่อคลิปสถานที่แห่งนี้เป็นบ้านร้างกลางป่า ซึ่งเคยมีเหตุการณ์นำร่างมาทิ้งไว้บริเวณนี้ครับ และตามคำล่ำลือของชาวบ้าน ที่นี่มีดวงไฟแดงๆลอยไปลอยมา และบางครั้งก็เห็นเป็นเงาดำวิ่งไปวิ่งมา ซึ่งไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาในนี้ครับ น่าจะพอจะทราบว่าทำไมถึงไม่มีใครกล้าเข้ามาก็เพราะว่าน่ากลัว ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพี่กำไรกันครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมแมลงสัมพุทธัสสะสาธุสาธุวันนี้ล่าพิสูจน์เซอร์เวย์ขออนุญาตเข้ามาถ่ายทำเพื่อเป็นวิทยาทานและเพื่อมาพิสูจน์กับสถานที่ตรงนี้ที่เขาร่ำลือกันไม่ว่าจะเป็นปอบเป็นโพงหรือผีหรือสัมภเวสีที่มาอยู่ที่นี่ถ้าท่านอยู่ที่นี่จริงช่วยปรากฏร่างปรากฏกายหรือเปิดโลกของท่านออกมาให้ผู้คนได้พบได้เจอได้เห็นได้สัมผัสทุกคนจะได้รับรู้ว่าโลกหลังแห่งความตายนั้นมีอยู่จริงสาธุสาธุสาธุ
เออเออ พี่แหม่ม
เนี่ยหนูจะเดินเข้าไปตัวบ้านยังไงอะ
โอ้โหเอาอีกแล้วพี่กำไร สาย
เอางานเข้าหนูอีกแล้ว
บ้านร้างในป่าจริงๆ หาทางเข้ายากมีแต่ป่าทุกคนเฮ้ย
โอ้ย เนี่ยทุกคนคะทางปิดแล้วเนี่ย
หลอนอีกแล้ว ไม่ใช่กลางคืนก็หลอนได้ผม
เฮียกู
ก็แค่
มันไม่มันไม่มีโพรงเลยอะหนาทุกซอกเลยอะ
ก็แค่ปิด ทุกอย่างให้หมด
เอาแล้วไงหนูว่าแล้วเชียว
สวัสดีครับพี่สุรสิงห์
ไงวะเนี่ย มุดตรงไหนได้เนี่ย
เนี่ยทางเข้าไม่น่าเข้าเลยอะ ถ้าผมไปล่าท้าผีแล้วเจอโลแบบนี้ผมก็ไลฟ์อยู่ตรงข้างหน้าแล้วก็บอกว่าวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะครับผมไม่กล้าเข้า
เฮ้ย ทุกคนถ้าหนูเป็นอะไรไปนะ หนูไม่แปลกใจทุกคนทำไมพวกไอ้พวกผีโพงผีปอบผีบ้าผีบออะไรเนี่ยมันมาอยู่ตามรกตามป่าอย่างเงี้ยหนูไม่แปลกใจเลยนะมันมาอยู่ในที่คนเขาไม่อยู่อะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเจอมันเราต้องยอมที่จะมุดป่าเข้ามาหาพวกมันอะไม่งั้นเราจะไม่ได้เห็น
พี่สุภาพสวัสดีครับ
อืม โอ้ทุกคนดูทางที่หนูเข้าดิคะ ทุกคนดูดูทางที่หนูเข้ามานะ เห็นไหมอะ
หืมเสียงอะไรวะเฮ้ย
มันแทบไม่มีรูของหมามุด
มีใครได้ยินปะเมื่อกี้เนี้ย
ไม่มีร่องรอยของคนเดินเข้ามา
เหมือนเสียงคล้ายๆหมาหอน พี่กำไรก็ไม่ได้ยิน
ไม่มีแม้กระทั่งแมวหมานะคะที่จะมุดเข้ามาได้
เสียงเนี้ย
มันมีแต่ป่าทุ่มท่วมทุ่มท่วม
ไปดูแค่โลก็กลับแล้วผมอะ
นะโมตัสสะภะคะวะเนี่ยทุกคนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
<laughs> บอก อ๋อ เสียงมอเตอร์ไซค์แข่งกัน
ทุกคนดูสินะโมตัสสะ
โถ อุตส่าห์หูจะดีซะหน่อยดันเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์ซะอีก
ภะคะวะโต อะระหะโต นะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผี วิญญาณ สัมภเวสี
นั่นไง ไม่ใช่
อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ที่นี่ตัวอะไรวะ
อะไร จอมปลวกเหรอ
ถ้าท่านอยู่ที่นี่ ปรากฏกาย ปรากฏร่าง ให้ทุกคนได้พบได้เจอได้เห็นได้สัมผัส
นพดลสวัสดีครับ
ปอบผีโพงกระสือ ผีตายโหงตายหา
เอา
ออกมาปรากฏร่างให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะคะ
พี่กำไร เออ
ไปทุกคนเข้าบ้านกันถ้าหลังนี้นะคะที่เขาล่ำลือไม่ว่าจะเป็นหนูไม่รู้ว่าตัวอะไรผีโพงปอบกระสือผีกะผีอะไรก็แล้วแต่ตายโหงตายหา
มา ผี เล่เข้ามา เออ
ยกมาให้หมด
ยังยังไม่จบ
นะคะมาให้มาเอามาเลย กำไรไหวอยู่แล้ว มา ชอบร่างหนึ่งหรือร่างสองบอกหนูได้นะคะ ในบ้านมี
โอ้โห location แบบนี้เนาะ
ใครวะ
นี่ไง ท้าแล้วต้องออกนี่ไง
ใครอะ
อุ้ยแดงๆอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยตรงหน้าอกแดงๆเฮ้ย
ทุกคน มัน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  มันมีตาแดงๆด้วยอยู่บนบ้านค่ะ
โอ้โหบ้าน
เอาสู
เฮ้ย
เฮ้ย
กระ
มันตัวอะไรล่ะ
กระ
ทุกคนคะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูซูมก่อนเดี๋ยวหนูซูม หนูซูม
กระมัง
อะไรวะ
ใช่แน่เลยตัวที่เขาเล่ากันนะ มีไฟเนี่ย
เฮ้ย ใช่แล้ว เอาแล้วหนูเจอตัวอะไรอยู่เนี่ยทุกคน
โอ้โห location แค่เห็นในคลิปนี่มันก็ดูน่ากลัวมาก
เนี่ยทางนี้เข้าไม่ได้เข้างนเข้างน
บ้านเนี่ย
เดี๋ยวหามงหาไม้ก่อนเว้ย เจอตัวอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะใคร
อีโพมอีโพมเปล่าอีโพม
อยู่บนบ้านอ่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย อุ้ยงู อุ้ยเชี่ยเอ้ย
งูเหรอ
ตุ๊กแกก็ตัวหนึ่งงูก็มา
โอ้โห
ขาหนูสั่นเฮ้ยเฮ้ยคาบงูเต็มเลย เฮ้ย
กลัวงูมากกว่าผีแล้วตอนนี้
โอ้ยแม่เจ๋ยทุกทุกคน
อือหือเห่าเลยนะเนี่ยไอตัวเนี้ย
ไอ้ คาบงู คาบงูค่ะ คาบงูเต็มต้นไม้เลยค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนได้มั้งวะเดี๋ยวมึงอย่าล่างสองออกนะมึงนะเฮ้ย เฮ้ย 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 ขนลุกขนชี้มันฟ้า ไอ้ไอ้เนี่ย
เห็นคราบงูแล้วขนลุกกลัว กลัวผีก็กลัวงูก็กลัวผม
ทุกคนหนูจะไม่ใช่คนแล้วเนี่ย ทุกคนหนูขนลุกว่ะ มันมีหลายสัตว์เหลือเกินอ่ะ หนูดูก่อนว่ามันมีอะไรแอบป่ะ
วิ่งใส่เลยหมายถึงวิ่งใส่งูเนี่ยนะ <laughs> พี่ดานี
โอ้มันได้มันจะโผล่มาแล้วทุกคน
คุณป๊อกกี้เย็นนี้ไม่ได้ไลฟ์แล้วครับไลฟ์แค่วันนี้ไลฟ์ตอนกลางวันจ้า เย็นๆไปปาร์ตี้ <laughs> เย็นๆไป เลี้ยงฉลอง
คือทุกคนบันไดมันขึ้นได้หรือเปล่า
ปีเก่าหน่อย เป็นปีที่ดีมากเลยที่ได้เจอทุกคน
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ย มันมันจะผุเลยอะข้างบนมีอะไรวะไปไปไปอยากรู้อยากเห็น ใครอยู่บนบ้าน ออกมา ใครอยู่บนบ้าน
โอ้ นี่คือบ้าน ที่สูงมากๆนี่เขาหนีน้ำหรือหรือหนีอะไร
เฮ้ย ใครอยู่บนบ้านคะ
บ้านมันอยู่เสนามยังไม่สูงขนาดนี้เลย
ตัวอะไรอยู่บนบ้าน เฮ้ย เฮ้ย เจอโลอะไรวะเนี่ย ตัว ผี วิญญาณ
อืม
สัมภเวสี
เออ
เฮ้ย ตอนแรกหนูเห็นมันอยู่ห้องนู้นนะทุกคน อยู่ไหนวะ เฮ้ย
หึ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้ว
เฮ้ยพี่กำลังตกบ้านบ้านสูงพี่
ไอ้เหี้ยแล้ว เฮ้ยมันอยู่ห้องนู้น ไอ้เหี้ยร้องไห้
อย่าถอยหลังแบบไม่หันหลังดูนะ
ทุกคน
เสียว
เฮ้ยมันอย่ามานะ มันอยู่ห้องนู้น เดี๋ยวหนูแอบดูเดี๋ยวเดี๋ยวหนูกดล็อกก่อนกดล็อกแล้วกดล็อกแล้ว เดี๋ยวขอแอบดูก่อนเดี๋ยววะเชื่อแล้วทุกคนมันอยู่อีกห้องนึง
ไม่ไม่ใช่มือผมเหมือนเหมือนเป็นเส้นผม
ตัวอะไรอ่ะ
ผมที่ผมเห็นอะนะ
คุณเป็นใครอะคะ
อ๋อพี่วันนาลองไม่แน่ใจเลยครับว่าพี่เก่งเคยมาหรือเปล่า
แอบดูแม่งเลย
ลองถามคุณอาร์ตดู
คุณเป็นคนหรือเปล่า ทุกคน
รบกวนคุณอาร์ตอีกแล้ว
แอบส่องแอบดูดูเนี่ย
ผมดูกับพี่เก่งทุกทุกวันอะแต่ก็ จำไม่ได้หรอกครับโล
ออกมาปรากฏตัวปรากฏกายปรากฏร่างหนูอยากีรู้คุณเป็นคนไหมอะ
บาง บางท บางทีมันก็ดูดูดูชัดว่าตรงนี้เคยมาแล้วแต่บางทีก็ดูไม่ออกผมอะ
เดี๋ยวนะ ใครวะ ทุกคนเห็นยังเห็นไหมเห็นไหม คุณคนไหมคะ
คุณคนไหมคะ
คนจรเหรอ
หัวเลยใช่ไหมอืม นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณใครอะ
อะไรวะน่ะ อะไรอ่ะยินยิน ผมเห็นไอ้พวกนี้ทีไรนึกว่ามันนึกภาพเป็นยินตลอดเลยวะ
เอ้ย ทุกคนมันเข้ามาหาหนูไม่ได้ทุกคนไม่ต้องกลัวหนูล็อกประตูแล้วหนูล็อกประตูแล้วมันเข้ามาไม่ได้ นะ
ยิน เหมือน feel ประมาณ
คุณคนหรือผีคะ
มันมันจะมีอำนาจ
แน่จริง
เกินผีอะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันเดินเข้ามันเดิน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันพยายามจะเข้าห้องเว้ยเดี๋ยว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  เอาเก้าอี้ดันก่อนเอาเก้าอี้ดันไว้เดี๋ยวมันเข้าห้อง ทุกคนมีสายสิญจน์ที่พื้นด้วย มีสายสิญจน์อยู่ที่พื้นต้องมีใครทำอะไร
มีสายสิญจน์ด้วย มีสายสิญจน์ด้วย
ไอ้มันเป็นแล้ว ใครอะใคร มันเข้าได้ไหม จบไม่ได้ไม่ได้ทุกคนเขาบอกว่าถ้ามันเป็นผีโพงใช่ป่ะมันแปลงร่างได้
ไปสุขาวดีคืออะไร
นะคะ หรือมันเป็นเสือสมิงวะหรือมันเป็นปอบวะ
อะไรเงี้ยอุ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 ้ย
มันหน้าประตู มันอยู่หน้าประตู
เฮ้ยพี่อะไรเสียววะ
จะเจอปอบแล้วเจอกระสือเจอผีโพงผีกะเขาวะเนี่ย
เออ
มันไปยังหนูขอแอบดูก่อนมันไปยัง
แล้วพี่ท้าอะไรไว้บ้างอะก็มาน่าจะมาหมดอะ
เดี๋ยวขอแอบดูก่อนมันไปยัง
ก่อนเข้าเมื่อกี้ จำได้เปล่า
นะ ไปยังวะ มันเงียบไปแล้วเดี๋ยวหนูออกมาดูดิ เดี๋ยว นะ เดี๋ยวออกไปดูก่อนทุกคน แป๊บนึงออกไปดูก่อนแป๊บนึง มันไปแล้วทุกคน เฮ้ย ที่เก้าอี้มีเลขห้าสี่ค่ะที่เก้าอี้ข้างนอกมีเลขห้าสี่ มันไปแล้ว
แบมสวัสดีครับแบมแบม
มันไปแล้ว
อื้อหือ
ไม่อยาก ไม่อยู่ห้องนั้นทุกคน
เฮ้ยนั่งตรงหน้าต่างเลยว่ะ
แน่จริงมึงมาดิมึงมาดิ เชี่ยแล้ว คน
ดำปี่เลยเมื่อกี้
มันนั่งอยู่ที่หน้าต่าง
มานั่งอยู่ตรงหน้าต่าง
มันปีนขึ้นหลังคาแล้วอะ
เฮ้ยปีนขึ้นหลังคาว่ะ
ทุกคนมันปีนขึ้นหลังคา ไหนวะ ไหนวะ
หืมเอ้ยขอดูด้วย
เอาไว้ดิทุกคนออกก่อนไหม เฮ้ย
ขึ้นหลังคาโอ้โห
เฮ้ยทุก คนเฮ้ยเชี่ยออกมาดิมึงเก่งจริงมึงออกมาเลยมึงปีนขึ้นหลังคาทำไม
โอ้หัวมาอีก สุดจัด เฮ้ย โอ้หัวว่ะ
เฮ้ย
แล้วก็ โอ้ผ่านรูมันสุดยอดใช่ปะ
มึงเก่งจริงมึงเข้ามาดิ ไอ้เหี้ย เฮ้ย เชี่ยไม้ไม้ไปไหนวะไม้ไม่มีกูทำไงวะเชี่ยแล้ว ไอ้ ไอ้เหี้ยไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยไม้ใหญ่ไปฟาดไม่ได้ ไปแค่นั้น เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเสียงมันเฮ้ย เฮ้ยมันจะเข้าหน้าต่าง เหี้ยแล้วเฮ้ยปิดหน้าต่างเฮ้ยปิดหน้าต่างก่อน
เฮ้ยอยู่ข้างนอกได้ไงวะ มีมีระเบียงข้างนอกหรือเปล่าดูสิ
มันจะเข้าหน้าต่างเนี่ยทุกคน
เนี่ยเมื่อกี้ยังอยู่ข้างนอก
เชี่ยตัวอะไรเนี่ย
วิ่งกระแทก โอ้
เฮ้ย ทุกคน ไปเดี๋ยวหนูหาทางออกก่อนทุกคน พอพอพอแล้วหนูจะอ้วก มันไม่น่าจะอยู่แล้วมั้ง มันคงเห็นหนูแล้วตกใจอ่ะคงไม่กล้าอยู่แล้วคิม มันคงคิดว่าหนูเป็นผีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่คุณสราวุธพูดถูก
มันไม่มีแล้วทุกคน
คนตกใจก็ต้องประมาณนี้แหละครับแต่แค่เสียงผู้หญิงกับเสียงผู้ชายตะโกนอ่ะคนละโทนไง ผู้หญิงก็ต้อง
ไป
โซปราโน่อะเนาะก็จะเป็นเสียงประมาณที่กำไล แต่ถ้าเป็นผู้ชาย
มีเสียงอะไรวะ
ร้องมันจะเป็นเสียงเทนเนอร์
เฮ้ย
มันก็จะเป็นเสียงประมาณ
ทุกคนคะ
ประมาณไอ้เนี่ย
อยู่ดีๆมันมีเสียง
ต่อให้โวยวายอะไรเงี้ย
เสียง ทุกคน
จะไม่เหมือนกัน
เสียงในป่า เสียงมาแล้วค่ะ ขอดูดิ
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมีมีตามีตาเฮ้ยตาแดงแป๊ดเลยตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
หุยไอตัวนี้
มันอยู่แถวนี้น่ะ
ไอตัวนี้
มันเดินอยู่แถวนี้
คล้ายๆ บาลอง
ทุกคนดู
ผีบาลองของอินโดนีเซีย
มันเห็นไฟแดงๆที่ที่อะไรอ่ะมันมีไฟแดงๆด้วยค่ะ
คล้ายๆเลย
ทุกคนดู
เนี่ยคนเหมือนผีบาลอง ผีบาลองในประเทศอินโดนีเซียเลย
เนี่ยมันมีไฟแดงๆด้วยที่หน้ามันนะทุกคนคะ
เป็น มันเป็นปีศาจที่
เดี๋ยวหน้ามันมีไฟแดงๆไหนวะ
ดูแลพูดผีปีศาจ
มันอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ย แน่จริงมึงออกมาดิ ไหนว่าไฟแดงๆอ่ะเดี๋ยวดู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 เห็นไฟแวบๆมันแดงๆแวบๆอยู่ เฮ้ย
อันนี้ผีโพงไหมผีผีโป่งคาบปะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ผีโพงกับผีโป่ง
อย่า มาแล้ว
เหมือนกันปะตัวเองผีโป่ง
นู่นทุกคน นู่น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 
ถามผู้รู้ด้วยเมื่อกี้
ใช่ใช่ไหม
<laughs> ไปดูแล้วไปดูแล้วเฮ้ยโลนี้ของพี่ใหม่น่ากลัวว่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
มันชะงนมากเลยอะ อยู่บนบ้านไม่มีแดงเลยนะแต่พอออกมาข้างนอกแดง
เดี๋ยวหนูขอจบไลฟ์ก่อน
มีหลายตัวแน่เลยเพราะพี่กำไรเรียกมา
ต้นค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยผีโป่งผีโพงใช่ไหมและนี่คือล่าพิสูจน์เซอร์เวย์ครับทุกคนครับผมพี่กำไรขอบพระคุณมากเลยครับพี่ ใครรับชมมาถึงตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามารับชมคลิปไม่ว่าจะผู้ติดตามใหม่หรือว่าผู้ติดตามเก่าครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับทุกคนน่ารักมากๆอย่าลืมนะครับการไลฟ์สดของผมมีวันจันทร์อังคารพฤหัสและเสาร์ครับสองทุ่มตรงเลยนะครับทุกคนสามารถมารับชมไลฟ์สดของผมได้ครับในสไตล์ reaction ครับเพื่อน ถ้าเกิดว่าชอบแนวนี้นะ มารับชมกันได้ มาให้กำลังใจกันได้ครับทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม แล้วกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม สวัสดีครับ